สวัสดีครับ ผมลุงชัยรายงานราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรมาแล้วครับ วันนี้จะมีผักอะไรบ้างปรับขึ้นหรือลดลงนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลกรุณากดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ มารับฟังกันได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ ผมวันนี้ก็มาพบกันนะครับ กับรายการรายงานราคาผักราคาขายส่งผักนะครับ จากตลาดกลางสินค้าเกษตรนะครับ ผมแต่ว่า วันนี้นะครับผมเข้าไปดูนะครับ แอปรายงานราคาผักของทางตลาดสีเมืองกับทางตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ไม่มีราคาแจ้งขึ้นมานะครับผมนะครับ ผมก็เลยนะครับจะเปลี่ยนมารายงาน ราคาผักสดนะครับ เป็นราคาขายปลีกนะครับ ทั่วไปนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลรายงานราคาของทางกระทรวงพาณิชย์นะครับผม ก็เป็นรายงานราคาประจำวันที่สี่นะครับ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ซึ่งก็จะมีชนิดผักนะครับ ก็จะไม่ได้เยอะเหมือน ทางตลาดสี่มุมเมืองกับทางตลาดสีเมืองนะครับผม แต่ผมก็พยายามจะนำมาเสนอ นะครับ ให้ท่าน เกษตรกรนะครับได้รับ ทราบไปด้วยกันนะครับ ว่าราคาขายปลีกนะครับ จากทางตลาดทั่วไปนะครับว่า จำหน่ายราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับผม ซึ่งก็จะไม่ได้เป็นราคาที่เป๊ะๆเหมือนกันทุกตลาดนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นราคาที่ เรียกว่าประมาณ ซึ่งก็จะได้จากการออกไปสำรวจนะครับของเจ้าหน้าที่ของทาง กระทรวงพาณิชย์นั่นเองนะครับผม และอีกอย่างก็น่าจะได้จากการรวบรวมมาจากเว็บไซต์ของทาง ผู้จำหน่ายนะครับในแต่ละ ท้องที่นะครับผม แต่ก่อนที่จะไปฟังรายงานราคานะครับ ผมก็จะ มาบอกกล่าวเล่าแจ้งนะครับ ท่านสมาชิกที่พอจะมีกำลังนะครับ ผมเข้าร่วมโครงการร่วมด้วยช่วยขเน็ตไปด้วยกันนะครับผม ได้ที่ช่องทางนะครับ ธนาคารกสิกรไทยนะครับ ชื่อบัญชีธนัญชัยชัยอุชะนะครับ หมายเลขบัญชีนะครับ ศูนย์ สาม หก สาม หก ห้า หนึ่ง สอง หก เจ็ด นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มีอุปการะคุณต่อช่องลุงชัยเรื่อยมานะครับผมขอขอบคุณมากๆนะครับ ก็มารับฟังรายงานราคาผัก นะครับ ซึ่งก็เป็นราคาขายปลีกนะครับของ วันนี้ได้เลยนะครับผมเริ่มจากกระชายขาวราคาจำหน่ายทั่วไป หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อกิโลกรัมนะครับ ซึ่งกระชายขาวช่วงนี้ก็ ยังคงฮิตฮอตนะครับ ทุกๆตลาดนะครับ ก็ยังคงมีการ ราคาก็ยังคงไม่ได้ปรับลดลงนะครับ ก็ยังคงเป็นราคาที่เรียกว่า ทรงๆตัวแล้วก็ มีปรับขึ้นบ้างเป็นบางวันนะครับผม กะหล่ำดอกชนิดคละ ราคาจำหน่ายทั่วไป ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอกชนิดคัดราคาจำหน่ายทั่วไป สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำปลีชนิดคละ ราคาจำหน่ายทั่วไป ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำปลีชนิดคัดราคาจำหน่ายทั่วไป สามสิบสองถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อน ราคาจำหน่ายทั่วไป สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนราคาจำหน่ายทั่วไป เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมขิงแก่ราคาจำหน่ายทั่วไป หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมขึ้นฉ่ายชนิดคละราคาจำหน่ายทั่วไป ห้าถึงหก บาทต่อขีด ขึ้นฉ่ายชนิดคัดราคาจำหน่ายทั่วไป เจ็ดถึงแปด บาทต่อขีดต้นหอมชนิดคละราคาจำหน่ายทั่วไป ห้าถึงหก บาทต่อขีดต้นหอมชนิดคัดราคาจำหน่ายทั่วไป เจ็ดถึงแปด บาทต่อขีดแตงกวาชนิดคละ ราคาจำหน่ายทั่วไป ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาชนิดคัดราคาจำหน่ายทั่วไป สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาวชนิดคละราคาจำหน่ายทั่วไป สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาวชนิดคัด ราคาจำหน่ายทั่วไป สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมผักกวางตุ้งชนิดคละราคาจำหน่ายทั่วไป สิบแปดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมผักกวางตุ้งชนิดคัด ราคาจำหน่ายทั่วไป ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดราคาจำหน่ายทั่วไป ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกรัมผักกาดขาวปลีชนิดคละ ราคาจำหน่ายทั่วไป สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวปลีชนิดคัดราคาจำหน่ายทั่วไป สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมชนิดคละราคาจำหน่ายทั่วไป สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมชนิดคัดราคาจำหน่ายทั่วไป สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมผักคะน้าชนิดคละราคาจำหน่ายทั่วไป ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมผักคะน้าชนิดคัดราคาจำหน่ายทั่วไป สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีชนิดคละราคาจำหน่ายทั่วไปผักชีชนิดคละราคาจำหน่ายทั่วไป สิบสามถึงสิบสี่ บาทต่อขีดผักชีชนิดคัด ราคาจำหน่ายทั่วไป สิบห้าถึงสิบหก บาทต่อขีดผักบุ้งจีนชนิดคละราคาจำหน่ายทั่วไป ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนชนิดคัดราคาจำหน่ายทั่วไป สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งไทยราคาจำหน่ายทั่วไป สิบถึงสิบสอง บาทต่อกรัม พริกขี้หนูแดงจินดาราคาจำหน่ายทั่วไป หกถึงเจ็ด บาทต่อขีด พริกสดชี้ฟ้าแดงราคาจำหน่ายทั่วไป เจ็ดถึงแปด บาทต่อขีด ฟักเขียวชนิดคละราคาจำหน่ายทั่วไป สิบห้าถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวชนิดคัดราคาจำหน่ายทั่วไป ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเจ้าพระยาราคาจำหน่ายทั่วไป สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศผลใหญ่ชนิดคละราคาจำหน่ายทั่วไป สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศผลใหญ่ชนิดคัดราคาจำหน่ายทั่วไป สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาชนิดคละราคาจำหน่ายทั่วไป สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาชนิดคัดราคาจำหน่ายทั่วไป สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์หนึ่ง ราคาจำหน่ายทั่วไป สาม บาทต่อลูก มะนาวเบอร์สองราคาจำหน่ายทั่วไป สองบาทห้าสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์สามราคาจำหน่ายทั่วไป หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ถึงสองบาทต่อลูก มะระจีนชนิดคละราคาจำหน่ายทั่วไป สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนชนิดคัดราคาจำหน่ายทั่วไป สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งชนิดคละราคาจำหน่ายทั่วไป หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งชนิดคัดราคาจำหน่ายทั่วไป หนึ่งร้อยสามสิบ บาทถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวผักกาดชนิดคละราคาจำหน่ายทั่วไป ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม หัวผักกาดชนิดคัดราคาจำหน่ายทั่วไป ยี่สิบหกถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ก็จบรายงานราคา ขายปลีกนะครับผักนะครับจาก ตลาดทั่วไปนะครับที่ข้อมูลจาก กระทรวงพาณิชย์นะครับ ผมก็ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ จากการสำรวจนะครับราคาของผักนะครับ ที่จำหน่ายปลีกนะครับตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ก็พบว่าก็มีราคาที่ ก็ไม่สูงก็ไม่ต่ำนะครับ ก็เป็นราคาที่ยังคงทรงๆตัวนะครับ ไม่มีพืชผักชนิดใดที่ ปรับสูงขึ้นมากหรือลดลงมากนะครับผมนะครับ ก็จะมีไม่กี่อย่างหรอกครับนะ ก็จะมีแค่ พวก ขิงกระชายพวก นี้แหละนะครับที่เป็นผักที่เป็นสมุนไพรนะครับที่คนทั่วไปนะครับนิยมนำมาทำเป็น มาต้มมาทำเป็นน้ำชานะครับ ดื่มเพื่อ ป้องกันบรรเทานะครับโรค โควิด สิบเก้า เท่านั้นเองนะครับ ส่วนผัก ชนิดอื่นๆนะครับที่ใช้ปรุงอาหารนะครับใน ครัวทั่วไปก็ยังคงทรงตัวนะครับ แต่ก็มีบางชนิดนะครับที่ราคาก็ลดต่ำลงมากเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นถั่วฝักยาวนี่ก็ช่วงนี้ถ้าไปซื้อที่ หน้าสวนหรือว่าตาม ตลาดใหญ่ๆอย่างเช่นตลาดศรีเมืองหรือตลาดไทยหรือตลาด สี่มุมเมืองนะครับราคาก็จะถูกนะครับกิโลกรัม ละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะครับหรืออย่างมากก็ไม่เกินสามสิบ บาทนะครับชนิดที่เกรดดีๆคัดเกรดสวยๆหน่อยนะครับพ่อค้าที่รับซื้อไปจำหน่ายอีกทีหนึ่งก็จะบอกว่าก็เป็นราคาที่เรียกว่าดีนะครับนะครับพ่อค้าก็จะไม่บ่นนะครับเพราะว่าซื้อไปจำหน่ายต่อก็ได้กำไรนะครับผมส่วนประชาชนที่ซื้อไปบริโภคก็เรียกว่า พอซื้อได้นะครับก็ไม่แพงนะครับพอซื้อพอหาได้นะครับผมในช่วงที่เศรษฐกิจย่ำแย่ภาวะการระบาดของโรค โควิด สิบเก้า เช่นนี้นะครับ ส่วนเกษตรกรนะครับผู้เพาะปลูกก็จะบอกว่านะครับก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับ เนื่องจากสินค้า นะครับก็ทางการเกษตรก็ตกต่ำนะครับก็ อาจจะบ่นนิดๆนะครับผมแต่บ่นมากก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า ทุกคนก็ได้รับความเดือดร้อนได้รับความเรียกว่า เหมือนกันหมดแล้วแหละนะครับตกอยู่ในสภาพความลำบากเหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละนะครับผมนะครับก็ขอเอาใจช่วยนะครับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือว่า พ่อค้าแม่ค้าที่รับซื้อผลผลิตไปจำหน่ายนะครับ หรือ ร้านค้าร้านขายนะครับพวกอาหารการกินนะครับที่ซื้อพืชผัก นะครับไปปรุงอาหารจำหน่ายนะครับ ให้ผู้บริโภคนะครับก็ได้รับความเดือดร้อนด้วยกันไปทั้งหมดนะครับผมนะครับก็ขอใจช่วยทุกคนนะครับหวังว่าสักวันหนึ่งนะครับ พวกเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะครับผมนะครับก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ